สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ครัวนางน้อยนะคะ
เปลี่ยนแปลง อย่าเล่น
สิมาเฮ็ด ผู้ดีได้เนื้อมาค่ะพี่น้องเนื้อก้อยเลยค่ะ คุณตาเพิ่นสิก้อยมีแต่แนวคักๆค่ะ
วัน
เบิ่งดูค่ะเนี่ย เนื้องัวบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นงัวขุนเด้อค่ะ สิก้อยกินมื้อนี้ค่ะมีเพี้ยมีเลือดมีอย่างเรียบร้อยค่ะก้อยเนื้อค่ะ เมนูมื้อนี้ จะก้อยเนื้อกินนะคะ
เมื่อย
วันนี้
เมื่อยแน่นอน
มันบอกอุ้ยนำเลยมันนอน
เมื่อยแน่นอน เพราะว่าตัวเอง
เนื้อสวยมากค่ะพี่น้อง
เป็นแหงด้วย
อันนี้ก็
มันเป็นแห้ง
คันแทนคันแทหนามัน
นุ้ยอันนี้ใส่
คันหน้าหนา <laughs> จะคันที่สั่งละบรู้
ขนาด
<laughs> พี่ย่าเพื่อนกระซองถุงด้วยค่ะ
เอาไว้ฟ้า
ที่แรกว่าสิพาคุณตาแล้วอดบ่ได้ก้อยค่ะบ่ได้เครื่องในมาคักๆเลย ซอยแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้เราลวกน้ำแล้วก็คูดเรียบร้อยเลยเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย ความบ่แซ่บบ่ทนดอกค่ะ
มันมีก้อยเนื้อ
ก้อยก้อยค่ะ วันนี้ก้อยเนื้อนะคะ เมนูเด็ดของเราวันนี้ ครัวนางน้อยชาแนลวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งซอยอันนี้ก่อน อันนี้ละมองแซบมัน ซอย ยำกึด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  เพียมันก็เอามาต้มพี่น้อง ต้มก่อน คุณตาแล้วเห็ดนี่โอ้ยตอนนี้งามปันยัง ซอย มึงดูพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกันมานี่กินเพียแบบกำลังต้มขี้เพียอยู่ กำลังเดือดแล้วค่ะ อย่างคักเลยค่ะ ความละเอียดในการซอยเรา เลือดบ่ใส่เลยเนาะพอ บกบางเฮือนนางน้อยสิบ่ค่อยใส่เลือดเด้อค่ะ ใส่แต่เพียค่ะ อ่าอย่างคักขนาดอันนี้ก็ได้ ขูดอย่างคักแอมเราเฮ็ดนี่เราเฮ็ดคักตลอดเลยล่ะ ตับดีพอนี่ เบิ่งท่านผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดแนวกินเด้อค่ะ ก้อยเนื้อค่ะมื้อนี้ก้อยเนื้อ เบิ่งบรรยากาศไป สิได้กินก้อยล่ะค่ะมื้อนี้
บรรยากาศ
แต่ก่อนสมัยยังน้อยนี่ต้องมีบุญเลยค่ะจังได้กิน <laughs> มีงานบุญเขาฆ่าเนื้ออะไรจังได้กิน เดี๋ยวนี้บ่ต้องค่ะ มีเงินไปซื้อมากินโลด ซื้อมาเฮ็ดกินเลยค่ะ อันนี้หมักซื้อมาเฮ็ดกินเองค่ะ มันถึงแซ่บค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณตาเพิ่นใส่เกลือลงน้อยนึงเลยค่ะ ใส่ในเนื้อเบิ่งดูค่ะนี่ อย่างคักเลย ใส่เพี้ยลงไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง กลิ่นเพี้ย สุดยอดค่ะ สุดยอดจริงๆ หลังจากเขาต้มมาแล้ว อ๋อ จะเป็นเพี้ยกับเพี้ยอีหลีเลยแหละ <laughs> กลิ่น กลิ่นมันออกขนาดเลย กลิ่นเพี้ยออกขนาดเลย เดี๋ยวมักไว้จังหน่อยก่อนค่ะ เพิ่มความนัวลงไปแล้วค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะเด้อ
เดี๋ยวนะ
ขั้นตอนมันก็คือก้อยทั่วไปนี่แหละค่ะ บางคนนี่เขาสิก้อยแล้วใส่เลือดนำ แต่นางน้อยบ่ค่อยมักจะใส่เลือด เดี๋ยวมาอาทิตย์หน้าไปซื้อใส่ขอด สั่งใส่ขอดเขาไว้ ใส่เขานะ เอามาตุ้ม คั่วลงไปแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ข้าวคั่ว พริกคั่วข้าวคั่วตามลงไปแล้วค่ะข้าวคั่วนี่คั่วเองด้วยค่ะ พริกนี่ก็คั่วเองค่ะ มีแต่แนวเห็ดเองเมดอยู่งานนี้ น้ำปลาเลยค่ะบัดนี้
น้ำปลาเฮ็ดเอง
น้ำปลาเห็ดเองคุณตาแล้วปลาแดกนี่เห็ดเองนะคะบ่เคยซื้อปลาแดกกินนานๆค่ะ ซื้อกิน ปลาแดกสี่ห้าปีแล้วเลยค่ะ
สิเบิดแล้วล่ะ
สิเมดแล้วน้ำท่วมตั้งแต่น้ำท่วมสกลนครพุ่นละค่ะปลาแดกเห็ดเอา อืมยุง ขนาดเห็ดแนวกินอยู่ยุงยังกัดแขนเรา อืมดูพี่น้อง อ่าน่าแซ่บดู คั่วเนี่ยได้บ่ลืมผู้คั่วเนี่ย
บ่อีหยัง
เฮ็ดได้
แบ่งคั่วคั่ว เราแบ่งใส่ดิบเอา แซ่บบ่ คมๆหน่อยเด้อ
ผมก็ตัวผมมีอยู่บ่
โขมอยู่ในหันล่ะ
มีการบอกแล้วเอาคมๆหน่อยเด้อว่ะ หอมลงไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คนแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากชิมดู เบิ่งดูค่ะเนี่ย ไม่อร่อยไม่ทนนะคะ ก้อยเนื้อของเราวันนี้ค่ะ เนื้อสดๆเลยค่ะ มาแซ่บด้วยกันเด้อค่ะเด้อ ชิมแล้วค่ะ <laughs> ชิมจนอิ่มพอละค่ะ คอนเซปต์เรา
ไปเบิ่งดู
เอาเบิ่งดู เอาออกดูทับพี่นี่
มาอันนี้อันจับ
เด้อค่ะเด้อผักกาดซอย มะแตงมะเขือนี่แหละค่ะพี่น้อง
ได้เป่ากัน
กินกับข้าวฮ้อนๆมื้อนี้
ฮะ
บ่ทนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
กินได้เลยปู่เอ้ย
พี่น้องค่ะมากินมาแซ่บน้ำกัดค่ะมื้อนี้ ก้อยเนื้อค่ะ อันนี้พักกินของเฮาค่ะ ครบสุด มาแซ่บมากินกับนางน้อยแล้วครอบครัวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนต่างช่องทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ